คือชิริกร่วมสมัยคุณอย่าคิดว่ามันอยู่แค่ในป่าในเขาอยู่ตามศาลพระภูมิไม่ใช่นะครับผมไปดูเลยมีแม้กระทั่งใน Facebook ตอนเนี้ยและพี่น้องครับอะไรบ้างที่เป็นความชั่วผมแนะนำไปดูในคลิป3ด่านมีสอนอยู่ใน YouTube มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิริกบิดอะห์บาปร่วมสมัยไปดูได้เลยครับ3ด่านชิริกอันนี้เป็นอันดับแรกที่เราต้องห้ามปรามในยุคนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องชิริกออนไลน์ที่กำลังเป็นประเด็นในยุคปัจจุบันบางทีผมได้ยินมาจากพี่น้องเนี่ยแหละมันทำให้ผมอึ้งเราคิดว่าคนเนี่ยเริ่มเจริญเติบโตขึ้นมีสติปัญญามากขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปชิริกมีการพัฒนาตัวเองเสมอบิดอะห์มีการพัฒนาตัวของมันชิริกออนไลน์อันนี้สิ่งแรกที่ต้องห้ามปรามเป็นชิริกที่เราจะต้องต่อสู้มีพี่น้องส่งมาให้ผมนะพี่น้องส่งมาให้ผมเนี่ยทำให้ผมต้องอึ้งไปเลยเขาบอกว่ารู้ไหมแม้กระทั่งใน Facebook ที่ท่านเล่นใน Facebook ที่ท่านเล่นปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นโฆษณาขายตะกรุดแขกทำยาเสน่ห์แขกอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นี่คือเรื่องจริงเนี่ยแล้วผมไปนั่งอ่านบางทีเขายกอายะอัลกุรอานมาด้วยโน่นนี่นั่นด้วยเขาเล่าความหลังของเขาว่าเขาคนนี้หลังขนาดไหนอ่ะเดินออกไปกลางสายฝนให้ฟ้าผ่า2รอบและไม่ตายและคนเนี่ยก็เลยไปบูชาเขาไปศักดิ์สิทธิ์โอ้โหนี่สุดยอดหนังเหนียวโน่นนี่นั่นแม้กระทั่งมีอ่านอีกรายละเอียดว่าโดนควายขวิดก็ไม่ตายโดนรถชนก็ไม่ตายเนี่ยอายุ 88 แล้วสุดท้ายเนี่ยความขลังเนี่ยแล้วก็ไปเรียนศาสตร์เรื่องของไสยศาสตร์มาทำตะกรุดแขกขายทำยาเสน่ห์แขกขายอัสตัฆฟิรุลลอฮ์แล้วก็บอกว่าไปเรียนทั้งของสายศาสนาพุทธด้วยและอิสลามด้วยนี่คือชิริกร่วมสมัยคุณอย่าคิดว่ามันอยู่แค่ในป่าในเขาอยู่ตามศาลพระภูมิไม่ใช่นะครับผมไปดูเลยมีแม้กระทั่งใน Facebook ตอนเนี้ยและซ้ำร้ายสิ่งที่ผมเห็นรู้สึกเสียใจมากและเราจะต้องห้ามปรามความชั่วนี่คือความชั่วแห่งยุคและนบีต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้มีมุสลิมหลายคนไปเม้มบอกสนใจโดยเฉพาะมุสลิมไปเม้มบอกสนใจอยากจะได้ยาเสน่ห์ถามว่าศาสนาอิสลามห้ามไหมครับเรื่องของสิ่งเหล่านี้แน่นอนมีห้ามหลักฐานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนัรรุกอวัตตะมาอิมวัตติวะละชิรกุนอัครจฮูอบูดาวูดซอฮะฮูอันบานีแท้จริงเรื่องของการเป่าไสยเวทการอ่านท่องคาถาอาคมการแขวนตะกรุดตะมีมะพวกตะกรุดอะไรก็ตามวัตติวะละและยาเสน่ห์ชิรกุนอันนี้มาจากคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นหะดีษซอฮีฮ์แต่ที่มันน่ากลัวชิริกเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่มันดักดานกลายเป็นว่าปัจจุบันอยู่หน้า Facebook ของท่านและผมเองก็เจอเขียนว่าเขายิงแอดเลยนะยิงแอดทำงานขนาดนี้ชัยฏอนก็ทำงานครับซาลาฟีต้องทำงานยิ่งกว่านักดาอีต้องทำงานยิ่งกว่าเขายิงแอดและคนติดตามเขาเป็นหมื่นคนถูกใจที่ผมไปดูอ่ะ 3,000 2,000 น่ะเขาทำงานหาเงินด้วยกับสิ่งที่เรียกว่าชิริกนี่คือสิ่งที่เราจะต้องห้ามปรามและบรรดาสังคมมุสลิมหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจคิดว่าเนี่ยที่เขาเอามานี่คืออัลกุรอานเอาอายะกุรอานมาเขียนเป็นยันเลยแปะเนี่ยปัญหา แล้วก็บอกนี่ไงเขาเอาอาจากอายะอัลกุรอานจริงๆแล้วเขาเองเนี่ยไปเอามาแล้วไปผสมกับของคนอื่นแต่บางทีอ่ะมันไม่ใช่มาจากอายะอัลกุรอานครับเป็นการดูถูกอายะอัลกุรอานด้วยซ้ำไปต้องระวังสิ่งที่เรียกว่าชิริกมันแยบยลมันเข้ามาในสังคมมุสลิมแม้กระทั่งปัจจุบันคุณยังมีดูดวงออนไลน์เลยฮวงจุ้ยออนไลน์มีไหมมีและซ้ำร้ายเนี่ยผมไปเจอเนี่ยผมเคยอ่านและตอบโต้ไปขายอะไรนะตะกรุด500ขายยาเสน่ห์200ของแล้วก็เขียนว่าของมุสลิมด้วยอิสลามด้วยนี่คือความที่นบีต่อสู้มาตั้งแต่อดีตปัจจุบันก็ยังมีอยู่และนี่คือภารกิจของคนที่เรียนเตาฮีดคนที่เป็นมุสลิมที่ยังต่อสู้กับชิริกตลอดทั้งชีวิตของเขาถ้าหากว่าเราเองยังมีชิริกอยู่ในชีวิตของเรานั่นแหละครับนั่นคือความวิบัติและนี่คือความชั่วที่เราต้องห้ามปรามเราสั่งใช้ในเรื่องความดีอะไรเตาฮีดละหมาดบวชจ่ายซะกาตแต่ในขณะเดียวความชั่วถ้าหากท่านไม่ห้ามปรามสุดท้ายเป็นไงคนที่ไม่มีความรู้ตักฟิลละคนที่ไม่มีความรู้หลายๆคนไปทำและตกอยู่ในชิริกนี่คืออันดับแรกผมห้ามตอนนี้เลยว่ามันเป็นชิริกใหญ่ไม่อนุญาตเรื่องของไสยศาสตร์อิสลามไม่อนุญาตเรื่องของไสยศาสตร์ไม่อนุญาตเป็นอันขาดนะครับไปดูได้ในหนังสือนาวากิดุลอิสลามของท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดิลวะฮาบท่านเอารายงานหะดีษมาลงด้วย